สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาเจอปู่กับยายเด้อเด้อยายสิพาลูกพาหลาน
มื้อนี้ที่มาจอดลงเท่าลูกหลานเอ้ยมีแต่ได้เที่ยว
<laughs> ไป เที่ยวแล้วมันนี่ไปทางไหนน้อยสิไปอัน
<laughs> พาลูกหลานมาส้มปลาทุเรียน
ป่าทุเรียนลูกไปสวนทุเรียนของเท่าแก่นะคะทุกคน
เบิ่งยังเห็นบ่เห็นบ่ต้นทุเรียนงามๆ
เดินทางค่ะลูก เดินทางโอ้ย2 วันติดแล้วค่ะ อันนี้มันทางผ่านเขาวงปะพ่อ ไปอันสวนทางผ่านเขาวงปะ
เออ
เขาวงกตนะคะทุกคน
ก็บ่พันเขาวงอยู่
ดูลูกหลานมุมทั้งคุณกับโอ้โห ทุเรียน อันนั้นเป็นภูเขานะคะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้คือทางผ่าน อันนี้ที่เป็นภูเขานะคะทุกคน ภูเขาทางผ่าน ก่อนจะเข้าไปถึงสวนเท่าแก่ค่ะทุกคน เขามงกตทางผ่านนะคะทุกคน นี่วิวบรรยากาศให้ลูกหลานดูไปด้วยค่ะ ด้านมุมทางนั้นกับโพย สวยงามค่ะ คนเป็นตา มาเที่ยวนะคะลูก แต่มันทางอยู่ในป่า โน่น ภูเขาค่ะ นี่ลูกหลาน
นั่นลูกหลาน นี่ก็ต้องเอาลูกหลาน
นี่ ลูกหลาน ภูเขาค่ะ นะคะ เนี่ย คนจะถึงสวนนะคะให้ลูกหลานได้ดู วิวไปดูกันนะคะทุกคน ภูเขาเขียวๆขึ้นจอมพุละค่ะ อันนี้เขาเรียกเขามงกตนะคะทุกคน เขาวงกตค่ะ <laughs> ขึ้นไปข้างในก็สิเป็นวัด มีวัดมีอันนั้นให้ชมนะคะทุกคน
มีธรรมมีหยังหมดแล้ว
มีถ้ำมีอะไรมีหมด นู่นวิวทางนู่น
ลองไปใช้เขา
นู่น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 
แห ล่
วาย
ส่ง
นี่ทุกคน โอ้อันนั้นสิเป็น ด้านทางเข้า มันสิเป็นภูเขานะคะเป็นเลิบหินโอ้ยงามลูกหลานทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ติดถนนนะคะลูกมีหน้าวัดทางเข้าวัดนะคะ นี่อันนี้คือสิเป็นวัดติดภูเขานะคะทุกคน ได้มาแล้วก็ต่างมาแล้วก็ให้ลูกหลานได้ดูวิวบรรยากาศ ไปด้วยกันเด้อลูกหลานทุกคน บนด้านทั้งมุมนั่นก็จะเป็นภูเขาโอ้ยน่าเที่ยวลูกหลานทุกผู้ทุกคน น่าเที่ยวมากเลย บนด้านทั้งมุมทั้งคุณก็ สิเป็นเงือบหินอะไรลูก โอ้ยน่าเที่ยวมากเลยติดถนนนะคะทุกคน วัดอันนี้เขามงกตติดถนนเลยน่าเที่ยวมากค่ะนี่ มุมนั่นก็สวยงามลูกหลานทุกผู้ทุกคนโอ้ยเป็นตาเที่ยวจังเลย ไปต่อค่ะทุกคน นี่วิวบรรยากาศข้างทางนะคะลูกวัดก็สวยงามน่าเที่ยวมาก ใต้ภูเขา โอ้น เห็นป่าลูกหลานทุกคน นั่นจะเป็นภูเขาใหญ่ๆ เขามงกตนะคะทุกคน
นี่คือปลายวัดทองไปเอาปลายวัดเขาวัดเขาลงกต
นี่สิเป็นทางเข้าวัดค่ะลูกวัดเขามงกตจ้าลูกหลานทุกคู่ทุกคนนี่เลยค่ะ นี่ ด้านบนก็สิเป็นภูเขาทางเข้าวัดนะคะลูก เป็นภูเขา โอ้ยน่าเที่ยวท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
ในรถที่ส้นตุ้ม
ลุ่มเลินเจม
รถข้างหลัง ครับเขา ไว้ครับ
ไปต่อลูกหลานทุกคนวันนี้ก็จะเดินทาง เข้าสวนนะคะ เดินทางไปลูกไกลมากนะคะ ตั้งแต่บ้านย่ามา สวนท่าแก่นี่ก็ มาหาทางเขาวงนี่ก็
มัน30
40 กิโลนะคะ40
40
กิโลค่ะทุกคน ไกลมากอยู่
20
ทางก็เปลี่ยวนะคะทุกคน สิมีลิง <laughs> มีช้างด้วยนะคะ ในป่าในเขา เนี่ยไปลูกหลานทุกคนระวังเดินทางระวังช้างป่าจ้า สงสัยช้างจะเคยออกมาเนาะ
จาก
นี่กำลังเลี้ยวมาถึง
งบประมาณ
ตรงนี้นะทุกคน
นะ
เลี้ยวมาถึงตรงนี้นะคะ
ทางอ้อมป่าอ้อมเขามีแต่ถนนระยะ
นี่ อันนี้จะมาถึง วัดอะไรน้อยเนาะ
วัด นั่น
อันนี้มันจะเลย เขาวงขึ้นมาข้างบนนะคะทุกคน ตรงนี้ค่ะ เลยวัดเขาวงมาแล้ว วงมาแล้วเข้ามาเส้นในค่ะนะคะลูกทุกคน
เข้าเขตเขาชะเมา
เข้าเขตอัน เขาสะเมา
เขตอะไรแก่งหางแมวอะไร
เข้าแก่งหางแมวเหรอ ไม่รู้ค่ะ เอาแก่งหางแมวค่ะทุกคน ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะคะทุกคน ทางก็เปลี่ยวลูกหลานทุกผู้ทุกคนนานๆจะเห็นรถมาสักทีนะคะ เนี่ย ไม่มีรถไขเลย มาอยู่ในป่าในเขาค่ะ โน่น อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าซอยนะคะทุกคน
ทางเขาสวนเดี๋ยวอีกกิโลกว่าก็ฮอดแล้ว
ทางเข้าสวนจ้า นี่ จะเป็นป่ายาง
ไปทางก็
เงียบมากเลยนะคะ ด้านทางคุณก็สิ ปลูกมัน นี่มันสับปะหลัง จะซับอยู่ด้วยกันเด้อ
เจ้านี่เขาขายแกซื้อหมดเลย
ดูทางเข้าต้องคุณ วิว สิมีป่ายางภูเขาไปทางคุณกันเลยลูก โอ้ นี่ โอ้ ยากบ่เคยมาจากเถื่อวันนี้เป็นวันแรกนะคะลูกตอนนี้มาสู่ อาจจะถึงแล้วลูกหลานทุกคู่ทุกคน เนี่ยดูวิว
คลองน้ำมาเลย
สะพาน ข้ามไปวิวข้างบนนะคะ นี่ โน่น โอ้วิวบรรยากาศ
เนี่ยสวนเนี่ยสวน
โอ้ ทุกคนดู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 
เห็นไหม พัฒนาครับ
สวยสวยบ่ นั่น
ยังว่าแล้วยานั่งดู
นั่น นั่น
แม่นหมด
โอ้
แม่นหมดระบาด
เอ้ยเดี๋ยวย่าจิพา
น้ำมันดูดน้ำ
ไปดูอันนั้นลูกหลานทุกคน
บึงทาง
ดูวิวตรงคุณก่อนนะคะทุกคน ถึงเรียบร้อยแล้วลูกหลานทุกคู่ทุกคน
ใช่คุยบ่
ถึงสวนแล้วนะคะ รีวิวให้ลูกหลานดูต่อค่ะบรรยากาศ
โอ้
นะคะ
มายามใดงามขึ้นงามขึ้นเลยเนาะ
อันนี้เป็นทุเรียนค่ะวิวด้านทางพูน
งามขึ้นดีงามลงแย่
นะคะทุกคน
แตงไทย
เนี่ยไปทางบูมทางพุ่นกลางดู อันนู้นจะเป็นป้ายางอันนี้จะเป็นทวนทุเรียน
มันนั่นเป็นจังไดก่อนน้ำ
วิวบรรยากาศรอบๆรอบๆนะคะทุกคน
มาแห้งแล้วสิ เอาขึ้นเขาได้ร่อง
ไม่รู้ต้องถาม
นี่
เฮียว่าไง
ดูทางที่
เปลี่ยนยังไงสองคนเปลี่ยนกันไหม
รอบ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นทุเรียนคู่นะคะลูกหลานทุกคน ตามไปดูกำลังใส่ นี่งามบอ ทุกคน สวยงามนะคะ นี่ วิวยาวไปถึงพุ่นแหละ โอ้สวยมากค่ะ มาถึงแล้วพาลูกหลานมาดู ได้ชมวิวชมอะไรไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน
เหม็นอะไรใหม่ๆ
ให้ลูกหลานดูไปด้วยกัน ชมไปด้วยกันจ้า ด้านทางพ้นก็ เป็นสวนกล้วย สวนทุเรียนมุม นะคะทุกคน นี่ พูนทางพ้นอีก แต่มีเนินนะคะ
เหม็นหึ่งเลยอ่ะ
ด้านทางนี้ก็สิเป็น ผ้ากล้วยนะคะลูก ผ้ากล้วยสวนกล้วย เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย งาม นี่เป็นแถวไปนู่นเลยนะลูก งามออกมากออกผล ว้ายหลายเลย อันนี้ก็ยาวไปถึงพุ่นแหละลูกหลาน พูน ถึงยาวไปถึงพุ่นนะคะ เนี่ยด้านวิวทางพี่กะ ตัวเรียนอันนี้กำลังปลูกใหม่งามนะคะทุกคน พูนด้านทางพุ่นก็ เป็นป้ายางปลูกน้ำภูเขานะคะ วิวภูเขาค่ะลูกหลาน เนี่ยนั่นก็ป่ายางเต็มเลยในภูเขา เนี่ยให้รีวิวให้ลูกหลานได้ดู ไปด้วยกันก่อนเด้อลูกเด้อ มื้อนี้มาสวน แก่งหางแมวเลยขึ้นมาไกลลูก ในป่าในเขานะคะ นี่ ต่างให้ลูกหลานได้ดูไปด้วยกัน พอพาลูกหลานชมเที่ยวเสร็จแล้วย่าก็สิไป ทำงานต่อทุกคน ด้านทางมุมตรงนี้ก็ ลงไปข้างล่างพุ่นเลยลูกหลาน ติดสะพานนะคะ ยาวไปปูน ลงไปหอดปูนเลยนะคะ
ลงไปซอยนี่ก็ไม่ได้เหรอ
นั่นแหละ
ไม่อยากไปบ้านเขาอ่ะ
สำหรับที่นี้สิได้ลาลูกลาหลานเด้อทุกคู่ทุกคน สิ ไปทำงานเอามอเตอร์เจอกับคลิปมอเตอร์ต่อลูกหลานทุกคู่ทุกคนคงมีแล้วเนาะลูกหลานอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงคิดอย่างใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง สุขประการให้ร่ำให้รวยตลอดปีตลอดไปเด้อสาวสวยหนุ่มหล่อของญาติทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ขี่รถเครื่องไป